ดีเนอะแบร์ทำหลังคามันไม่มันไม่ร้อนเนาะ เออแต่มันต้านลมก็ค่อยๆขี่มาอย่าขี่แรงเร็ว อาไปเยะ อาไปเยะ หันมา เออ
อยากให้รู้หรือว่าอะไร
เปล่าอ่านวิดีโอให้เพื่อนดู
อ๋อ
ตอนนี้เราจะไปขายเสื้อกัน
Assalamualaikum. Hari ni kita nak jual baju di Pantai Teluk Sembilan. Ni baju ni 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 ni. Ni. Bagi cari rezeki, rezeki. Dah usaha tu. Lepas pada tu kerja Allah Taala belaka. Dah. Ni abang kita ni. TikTok Facebook ya tadi. Ya banyak baju kilah. Jenis baju kilah. Nama Facebook ya ke apa?
Hah?
Nama Facebook
Abdul Aziz Gy.
Abdul Aziz Wahayi.
อืม
ถามหน่อย ถามความคิดเห็น ถ้าข้างหน้าเนี่ยมาเต็มใช่ป่ะ
อืม
ถ้าเราตั้งตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
รถติดทรายแล้ว
อันนี้จะปูไม่ได้เลย
เอาลงก่อนแล้วค่อยว่ากัน ชีวิตคนมันไม่ได้ง่าย มันต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด ถ้าเราไม่ทำเราจะไม่รู้เลยคำตอบที่ออกมามันจะคือสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าเรามัวแต่คิดแล้วเราไม่ทำ ความคิดเราก็จะจอดอยู่ตรงนั้นทุกคน คิดทำ คำตอบมันจะออกมาเองว่าเราทำได้หรือไม่ได้ ทำไปให้สุด ขยันไปให้สุด ความขยันความอดทนมันไม่ได้ติดตัวมาตั้งแต่ตอนเกิด เราต้องทำเอาเอง เอาไม้ดิ เอาไม้ขั้นล้อดิ ไม้ตรงต้นมะพร้าวอ่ะ แบ ทำไมอ่ะ ใช่ ฉันก็งงว่าเธอไขไถเข้าไปทำไมข้างใน
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนนสายใด เสียงหัวเราะ ร้องไห้ก็คงคล้ายกัน ถ้าโลกใบกลมกลมอมด้วยรักทุกคืนทุกวัน สายรุ้งคงทอดสะพานให้ใจถึงใจ ถนนคนเดิน ถนนชีวิต ต่างทางต่างทิศ ต่างคิด ต่างฝัน มีรอยยิ้ม น้ำตา เกลื่อนถนนคนเป็นล้านล้าน ใต้ตะวัน ดวงเดียวกัน เธอยังมีฉันร่วมทางเสมอ
Setiap yang kulakukan untuk dirimu terasa bagaikan angin berlalu. Bila dirimu tiada, hatiku rasa hiba. Kau tanda bahagia, kaulah dunia. Walaupun aku tahu kau bukan milikku, kau perlu tahu sunyinya novel cintaku. Biarlah yang pahami hanya diriku saja. Ku tetap berdoa agar kau bahagia, agar kau bahagia.
เนี่ยน้ำในเนี่ยขวดน้ำในนั้นไงแบร์เอามาเท